สำบายดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดี FC ของสาวลาน้อยทุกคนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศเนาะเป็นยังดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของสาวลาน้อยอีกแล้วทุกคนเลยมื้อนี้สาวลาน้อยก็เดินทางมาหาทางสาวน้อยเพิ่นคือเก่าเนาะทุกคนเนาะซึ่งสาวลาน้อยก็สิมาอาชี้แจงให้ FC หลายๆคนได้รับรู้ก็คืออ่ามี FC หลายๆคนทักเข้ามาถามว่าเป็นหยังค่าสินสอดของสาวน้อยคือแพงแท้เนาะโดยมื้อนี้เราก็อาจสิมาถามอ่า เจ้าของเพิ่นเองทุกคนเลยก็คือสิมาถามเพิ่นว่านะเป็นหยังคือเพิ่นคือเอิ้นค่าสินสอดแพงเนาะเป็นเพราะหยังทุกคนเลยเฮาก็สิไปอ่าสอบถามเพิ่นไปคุยไปโอบไปร่มพร้อม ๆ กันเนาะทุกคนเนาะก่อนอื่นก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวลาน้อยนี่เด้อเพื่อให้สาวลาน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปทุกคนเลยก็โอเคเนาะเฮาไปหาทางสาวน้อยเฮาเลยทุกคนเลย
สบายดี
สบายด
สบายดี
ี
อ๋อเซลเนาะ
ได้ก็เสียงแซวๆกันบัดนี้
เนาะ
ตัวว่าที่หรือจั่งใด
โดย
สองสี่ห้าซ่องเนาะมื้อนี้เนาะ
มาประทีมงานเนาะมื้อนี้
โดยโดยอ่ะมันนี่ก็ข่าวพร้อมกันทุกคนเลย
โดย
เป็นจังไดความรู้สึกของอ่าสาวโสดเฮาเนาะ
โดย
หลังจากที่อ่ามีคนคุยแล้วว่าซั่นซะ
อืม
โดยก็พอมีคนคุยแต่ว่านั่นเนาะ
ถึงฮอดฮอดขั้นไหนแล้วปัจจุบันนี้
แต่เมื่อคืนนี่เพิ่นโทรมาคุยนำก็โอเคอยู่ก็หลายเกือบครึ่งชั่วโมงอยู่นะ
อ่า
อ๋อ
อ่าอ่า
การคุยการจามันก็ดีอยู่แล้วว่าเนาะ
แม่นโอเคแบบยอมรับว่าเออแบบเพิ่นเป็นผู้ใหญ่นะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่แล้วก็การเว้าการจาเพิ่นก็โอเคทุกอย่างเพิ่นบ่จุกจี้จุกจิกนะ
อ๋อ
โดย โดย
แล้วมีแบบอ่าคร่าวๆในบ่เนาะแบบว่าอ่าคิดว่าอยากปิดใจเพื่ออ่าใครสักคนหั้นนะ
อยากคิดอยู่เด้แต่ว่าเราก็ยังแบบลองคุยลองลมมันก่อนแล้วก็ว่าจังซี่แม่น
ยังบ่ชัดเจนพอบ่ อ๋อ
แล้วว่าเขาเป็นไปได้ก็โอเคค่ะบ่เป็นไปได้ก็เป็นคนรู้จักจังใดก็ได้เราจังซี่นะเราแบบสบายๆเรา
อ๋อ แล้วก็สบายเนาะ
อืมอืมอืมถือว่าโอเคอยู่เนาะ
โดย โดยแม่นแล้ว
ก็มีหลายคนบ่ที่ติดต่อมา
ก็ติดต่อมากับหลายคนอยู่ แต่ว่าค่ะสิคุยเปิดกล้องกันอะไรก็มีบ่กี่คน
อืม อ๋อ
อืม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 โดย
เลย แม่น
แล้วอ้ายเพิ่นนี่อันเปิดกล้องคุยกันเลยบ่
เปิดกล้องโทรมาเลยสิบสิบโมงสิบสิบโมงครึ่งมั้งเมื่อคืนกำลังสิหลับนะ
เอ อ โดยโดย
ทางเพิ่นบอกว่าหากะเช้าหั้นนะ
โดย
เพิ่นก็เลยว่าให้ถ่าเด้อ
อ่า
ก็เลยตื่นว่าเออเอ้า
อ่า อ่าอ่า
ถ่าหยังเด้ก็เลยว่า พอมาเปิด
โดย
มาเปิดเบิ่งเจ้าว่าเจ้าบอกว่าอยู่เฮือนบ่จังซี้นะ
โดย โดยอืมเป็นจังใดก็รู้สึกเนาะ
ก็รู้สึกว่าก็ก็ตื่นเต้นก็ดีใจเด้
โดย โดย
แม่นแล้วเนาะจะได้ยิ้มตลอดเลยเนี่ย
อืม
โดยโดย
ก็คือยังบ่ได้ลงไผ
ก็ว่านี่แหละก็ถาเพิ่นแล้วก็อีกอย่างก็เลยว่าเออเลื่อนไปอีกสักประมาณวันที่10ก็บ่วันที่เก้ากับวันที่10นะก็เลยว่าตัดกันว่าโอเคอยู่อยู่อยู่ถาก็ได้หั้นนะ
อืมอืมอืม โดย
โดย
โดยโดย
เพราะว่าอยู่ทำใจแน่หั้นนะไปเฮ็ดงานกันเนาะต้องเริ่มเป็นลูกน้องเขาหั้นนะ
อืม โดยโดยแม่น
ตอนนี้ตอนอยู่บ้านนี่ก็เป็นอ่าเจ้านายตัวเองเนาะ
แม่นอิสระอยู่นิดนึงอ่าส่วนตัวอยู่นิดนึงหั้นนะ
อืม
โดย โดยแม่นแหละ
แล้วในใจนี่คืออยากลงอยู่บ่หรือว่าแนวใด
หือบ่ได้อยากลงเลย
บ่ได้อยากลงเลยแม่นบ่
แม่น
ม่วนบ่
ก็
อืมอืม
แบบว่าแต่ว่ามันถามว่าม่วนบ่มันก็อยู่ได้แต่ว่า แต่ว่ามันปัญหาคือเรื่องเงินเรื่องคำเนาะแม่น
โดยโดย
ใช้หนี้ใช้สินเพิ่นหั้นนะบัดนี้เราอยู่เราก็บ่จักสิเฮ็ดหยังหั้นนะเพราะทุนรอนเราก็บ่บ่พอหั้นนะ
โดย
โดย
นั่นแหละก็เลยว่า
โดย
ก็เลยตัดสินใจว่าเออลงไปเบิ่งฮอดสงกรานต์ถ้ามันโอเคก็ค่อยขึ้นมานะ
อืมอืมอืมโดย
ถ้าบ่โอเคก็เฮ็ดต่อไป
โดย
หาเงินใช้หนี้บ่
โดย
แม่นหาเงิน
แม่นบ่
ภาระยังหลายเนาะ
ใช้หนี้ ภาระยังหลายเพราะว่าตอนนี้เรายังมีโอกาสแม่นบ่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเราอายุมากกว่าไปนี้มันสิไปบ่ได้แล้วเด้
แม่น
โดย โดย
แม่น
ยังมีโอกาสนะก็เลยไปก่อนนะ
โดย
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 จะเป็นอยู่ว่าเป็นหนี้แม่นบ่
แม่นจำเป็นแม่นเป็นหนี้เขาบ่มีหนี้เขาบ่มีหนี้เขามีทุนแค่นิดหนึ่งก็อยู่ได้แล้ว
คันบ่มีหนี้นี่
อยู่บ้าน
ถ้ามีทุนก็คือคือว่าเอื้อยว่าเนาะจะเปิดร้านแม่นบ่
แม่นเปิดห้านค่ะบ่
อืม
อืมอืม
แบบ ค่ะมันมันคนถามว่าประมาณเท่าใดก็ค่ะแบบเต็มที่เลยแบบขายของส่งของซ้ำพร้อมอะนะแบบว่า ทุกอย่างอะเนาะแบบให้ห้านมันแน่นหนาก็
โดย
โดย
ประมาณเกือบแสนแต่ถ้าเกิดว่านั่นก็ประมาณ2-3หมื่นมันก็อยู่ได้หั้นนะแต่ถ้าเราบ่ได้ขาย
โดย
โดย
อย่างเดียวหั้นนะ
โดย
แม่น
โดย
ก็คือความหมายก็อาจเป็นแชคือราคาหลายอย่าง
ครับ แม่นก็อ่าแบบพวกแบบสบู่สบู่ของใช้ของซอยไปซี้นะแบบว่า
โดย
แบบมามันก็แบบแน่นร้านเนาะมันก็แบบคือหน้าเขาหั้นนะถ้าเราสิเน้นขายอาหารตามสั่งส้มตำลาบก้อยอย่างเดียวบางทีเราขายตอนนั้นบ่ได้เราก็ขายอย่าง
โดย
โดยแม่น
อื่นได้หั้นนะแม่น
โดย โดย
คือง่ายๆก็อามาบ่อนเดียวก็คือได้ทุกอย่าง
แม่นโดยโดยแม่นแล้ว
อ่ามันก็สิได้ลูกค้าหลายเนาะว่าซั่นเนาะ
โดย
โดย โดยแม่นแหละ
ก็คือปัญหาก็ยังอยู่อันทุนเนาะว่าซั่นเนาะขาดทุนแม่นบ่ยังบ่มีทุนที่จะสร้างว่าซั่นซะอืม
โดย แม่น บางคนก็มีถามว่า เอ้าลงขายอาหารตามสั่งมันไม่ถึงหมื่นสองหมื่นนะว่ะอ่ามันมันไม่ถึงหมื่นสองหมื่นก็จริง แต่ว่าเราไม่ได้ขายตรงนั้นอย่างเดียวไงอ่า
หลายๆอย่างผสมกัน
แม่นเขาขายหลายอย่างขายแบบ คือเขามีอาหารตามสั่งบางทีเขาเบื่อได้สะอาหารตามสั่งเด้สะอ่า
แม่น
เขาก็ต้องมีทุนสำรองแม่นบ่อ่า
โดย
โดย
เขาบ่มีทุนสำรองเขาก็ไป
โดย
มันก็ขัดสนเนาะแม่น
โดยโดย
เขาของของบ้านเฮานี่มันมันแพงอยู่แล้วหั้นนะอ่า
แม่นถูกต้องเนาะแพงอยู่แล้วแม่นบ่
โดยแม่น
โดยแม่น
แต่ว่ นี่ก็ยังเบิ่งไปอยู่เนาะ
โดยนั่นแหละก็เลยว่าเบิ่งอะเอ้ยก็โทรมาถามว่าเอ้ามื้อใดสิลงก็เลยว่าพังเบิ่งวันที่เก้าที่สิบอ่า เขาลงไว้กับวันที่เก้าเขาลงซ่ากับวันที่สิบว่าเดินทางก็เลยว่าซี่นะ
โดย
มี FC ถามอยู่ว่าเอ้ามื้อนี้บ่ได้ถ่ายคลิปบ่ว่าเออพักผ่อนถ่ายหลายๆเดี๋ยวเขาสิเบื่อ
บัตรสปอร์ตบัตรแรงงานมีครบเบิดดอก
โดย
มีแต่พาสปอร์ตพาสปอร์ตเราต้องไปต่อทุกเดือน อ่า แบบเดือนหนึ่งคือเดือนนี้เราไปวันที่สามสิบเดือนหน้ามันก็สิลดลงมื้อหนึ่งหั้นนะ
อืมอืม โดยโดย
คะแนนไปต่ออยู่พุ่นก็เขาคันบอกว่าวันที่ยี่สิบเก้าเขาก็ต้องไปคืนวันที่ยี่สิบแปด
โดย โดยอืมต่อทุกเดือนเนาะ
แม่น แม่นต่อทุกเดือนค่าใช้จ่ายก็คือว่าแหละ
อืม โดย
พออยู่บ้านเฮาก็มีทุนมีฮ้อนเฮาก็จ่ายแค่ค่าไฟเนาะกับค่าอันนู้นอันนี้นะในบ้านหั้นนะเฮาก็
แม่นแม่นโดย
แม่น
อยู่ได้หั้นนะ
โดย
ปากท้องเดียวเนาะ
แม่นปากคลองเดียวเพราะว่าไร่นาตะกร้าก็มีคนเฮ็ดให้และมีคนเฮ็ดอยู่หั้นนะ
อืมอืมอืมโดย
แต่ละปีแต่ละปีหั้นนะมีคนเฝ้าให้
โดย
เออบอกคนว่าเอออยู่ให้แน่พอเสียงบ่ห้างอ่าเพราะว่า
โดย
ก็ปลูกไว้แล้วเนาะก็ก็ก็ซ้ำมันนั่นแหละ มันบ่มีพายุพื้นไฟหยังก็มีเบิดแล้วแบบคะแนนเฮาบ่ได้เฮ็ดเฮาก็ต้องถอดถอดถอดดงถอดใดหั้นนะแล้วก็
อืมอืม เอ อ โดย โดย
ม้วนสายฟงสายไฟขึ้นมานะ
โดย
เพิ่นก็คือคือเถียงห้างอะเนาะเถียงเราบางใหญ่บอกบ่มีคนอยู่ว่าซั่นนะ
โดย โดย
โดย
ใหญ่ก็มีคนอยู่กันเป็นห้างแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
แม่น
โดย
บางคนออกไปส่งโอ้ยบ่แม่นเถียงแล้วเฮือนแล้วเพิ่นว่า
เออ
แล้วแม่ว่าเอิ้นเถียงอะก็เอิ้นเถียงอะเนาะ
อยู่ทางไหนทางหน้ามีแต่เถียงกันเนาะเขาจะเอิ้น
แม่น
โดยโดย
อืมเถียงนาเด้อเหมือนเถียงกันนะเนาะ
เสียงเมียบ่บ่ล่ะ
เถียงเมียเดี๋ยวอืม
โดยโดย
มื้อนี้ก็คือบ่ได้ไปทางใดบ่
มื้อนี้ก็อยู่นำหมู่เบิดมื้อ อยู่นำหมู่เบิดมื้อตั้งแต่เช้า
ก็คือมื้อนี้ก็มาหาหมู่มันเพื่อนหมู่บ้าน
แม่นเพื่อนหมู่
อืม
อืม
อันนี้เพิ่นบอกว่าเออมาซอยเวียกแหน่ก็เลยมานะ
โดย
โดย โดย
ช่วยเวียกหยังแบบเพิ่นเฮ็ดมีงานบ่
ว่าแบบ คนมีคนมาหาแบบหมู่คู่เพิ่นมาแบบว่านั่นมานะก็เลยว่าหับแขกซอยแหน่อย่างเสียนะแล้วก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำซอยอย่างเสียนะ
อ๋อ
โดย
อืม โดย โดย
เจ้าว่าเห็นกับข้าวกับน้ำเอื้อยก็เป็นหลายเมนูอยู่บ่
ก็แบบใดล่ะ แบบอีสานบ่แบบลาวเขาบ่
ลาวเฮาเนี่ยแบบ
แบบแบบลาว
ได้อยู่
ลาวเฮา
แบบหยังนั่นแหละแบบ
อืม
อ่าสมมุติว่า
แบบอีสานนั่นแหละ
แกงอ่อมบ่ได้อยู่
อ๋อแล้วมีหยังแหน่บ่
พวก ส้มตำนี่เด้ได้บ่
ส้มตรงส้มตำกะกะยอดระดับหนึ่งอยู่ได้แถวหลังลาวอะ
อ๋อ
เออว่าเป็นแต่อยากซิมแท้เนาะ
ตำไทยหรือตำลาว
อ่
ทุกคน
เกือบอันดับหนึ่งพ่ออันดับห่นึ่งแล้วอะ
าแล้วแต บางคนก็ตำปูปลาร้าเอ่อตำไทยตำโคราชตำตำไทยจังซี่นะมันก็แล้วแต่ว่าสิมักรสชาติแบบใดหั้นนะอืมเพราะว่าส่วนมากก็สิไปทางกับข้าวหลายกว่า
โดยโดย โดยโดย
เพราะว่ามักค้าขายหั้นนะ
อืม โดยโดย
ถ้าว่าเอื้อยเพิ่นบ่ขึ้นไผไว้เนาะให้เพิ่นตำสู่กินบ่เนาะบ่ลัดเนาะ
ได้ได้ได้
ส้มตำ ส้มเอาตำไทยหรือตำลาว
ได้ได้
ตำลาว
ตำลาวเนาะของเขาคือนิ่นปลาร้านะ
อืม โดย
โดย
นิ่นปลาแดก
โดยโดย
ส่วนหลายก็หลายคนก็มักเนาะตามลาวเฮาว่าซั่น
แม่น
แม่นแบบมันแบบมัน
อืม
โดย
อเมริกาก็อยากตำเหมือนกัน
บ่เบื่อหั้นนะว่าแล้วก็เออมันบ่เบื่อ แต่มันกินได้ทุกฟากนะอ่า
กินปลาแดงหอมกุ้มแล้วเนาะ
อืม
เปิดออกมา
แกงหน่อไม้บ่ว่าสิเนาะอ่า
แม่น
คือพรสวรรค์ของเอื้อยก็คือทางอ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
โดยโดย
แม่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
อื ม
กันนั่นแหละ
ง่ายๆก็ซึ่งแบบเปิดร้านขายได้เลย
อืม
อ่าเปิดร้านขายได้เลย เพราะว่าเฮามันมีแบบมีอาชีพของตัวเองอยู่แล้วหั้นนะ
เลย
แต่แค่ว่าแรกๆก็อาจสิแบบ อาจจะไม่ได้รสชาติแน่หั้นนะเพราะว่า
โดย
เฮาก็หยุดเฮ็ดโดนแล้วเนาะหลายปีแล้วหั้นนะ
โดย
แต่เคยเฮ็ดให้แต่ว่า ตอนที่แม่ป่วยก็เฮ็ดให้แม่กินก็บ่ปานใดหั้นนะ
อืม
โดย โดย
แล้วทางเอื้อยนี่อ่าอยากอยากปิดใจให้กับหนุ่มแบบแบบใด
ถ้าเป็นไปได้นะค่ะเพิ่นโอเคตกลงทุกอย่างก็อยากปิดใจแบบค่ะเพิ่นแบบพร้อมที่แบบว่าสิแบบช่วยเหลือทุกอย่างแบบว่าคือแบบบ่ได้แม่นว่าสิช่วยเหลืออย่างเดียวแต่เราก็ต้องเบิ่งเพิ่นพร้อมหั้นนะ
โดย
แม่น
โดย
ก็แต่ที่ผ่านมามันก็บ่ค่อยมีบ่ค่อยมีคนเว้ามามีก็ว่าว่าเออเบิ่งคุยกันไปก่อนบางทีก็บอกว่าขอเป็นแฟนแน่สิบางทีก็บอกว่า มาปุ๊บสิให้เป็นแฟนมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะก็ค่อยๆไปก็เลยบอกจังซี่เออคนเฮาแม่นบ่
โดย
บ่
สิให้มาปุ๊บปั๊บมันเป็นแฟนเลยมันมันเป็นไปบ่ได้คนเราต้องศึกษากันก่อนแม่น
บ่มีเนาะ บ่มีดอกแบบนั้นนะ
แม่นแบบว่ามันบ่มีดอกบางทีก็บอกเพิ่นว่ามันบ่มีดอกเพิ่นก็ว่าเออบางทีก็แชทมาถามว่าสองสามมื้อมามาแชทมาถามว่ามีคนรู้ใจแล้วบ่ปิดใจแล้วบ่ก็ยังเปิดอยู่เพราะว่า ยังบ่มีเนาะอ่า
เปิดอยู่เนาะ
โดยโดย
ที่เขาสิหนักแน่นกับเฮาอีหลีหั้นนะ
คำว่าสองสามมื้อมันก็ยังบ่แน่นอนหรือว่าชัดเจนดอกเนาะ
โดย
โดยแม่น
โดย โดย
แต่ว่ามีเข้ามาเรื่อยๆคือเก่าบ่หนุ่ม
ก็เขามาก็หายไปมื้อสองมื้อแล้วก็มาตอบแชททีหนึงจังซี่นะเออเพิ่นก็แบบว่าคือแบบเพิ่นก็เฮ็ดงานหั้น
อืม
เออ
นะแบบว่าเฮาก็บ่ได้อิหยังนะเพิ่นก็แชทมาถามว่าสบายดีกินข้าวกินน้ำแล้วบ่จังซี่นะ
เออเออโดย โดย
เป็นจังไดอยู่บ้านหนาวบ่มื้อนี้น่ะร้อน ร้อนเบิดมื้อเลยมื้อนี้นะ
เปลี่ยนบรรยากาศเนาะบรรยากาศก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เลย
โดย
อืมคือถ้าว่ามีโยมแบบอ่าพร้อมเนาะหรือว่าอ่าต่างคนต่างสิเลือกกันได้คือเอื้อยนี่ก็พร้อมปิดใจเพิ่นเลย
แม่น แม่นก็เพิ่นบอกว่าเออปิดใจเพราะอ้ายได้บ่จังซี่ก็ยอมยอมได้ได้อ่า
อืม แบบว่าอ่าปิดใจอ้ายนี่บ่ได้อ้ายจะอ่าเบิ่งอ่า
อ่าเขาเพิ่นหนักแน่นกับเฮาหั่นนะว่าย่านแต่เพิ่นว่าเว้าซื่อๆคารมซื่อๆหั่นนะ
อืม
อ่าแต่
ปิด
โดย
สุดท้ายก็
เพื่อปิดเพื่อศึกษาดูใจกันก่อน
ฮะ
บ่อันกรณีว่าปิดเพิ่นขอนี่
แต่เพิ่นยังบ่ยังยังบ่มีแบบเว้าขั้นนั้นหั้นนะแต่มันมีก็ว่าว่าถามว่าเออเขาก็ถามว่า
ยังบ่มียังบ่มีอ่าแบบหาแบบ
เป็นจังไดคะน้องมีคนฮู้ใจแล้วบ่จังซี่นะเออมีคนแบบว่าน้องโอเคบ่เลือกดีๆเด้อเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็บางคนก็แนะนำเรื่องที่ดีเนาะแม่นบ่
ให้กำลังใจมา
แม่เอะ
ให้กำลังใจมาว่าซั่น
แม่ให้กำลังใจมาว่าใส่กันสู้ๆเด้อเพิ่นก็ว่า ก็หาไปเรื่อยเพิ่นว่า
ๆอืม
บ่เฮาก็เปิดใจมาบ่พอเท่าไหร่มื้อเนาะ
โดยโดย
เกือบสอง
ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งบ่
อาทิตย์กว่าๆเนาะ
ฮอดบ่
ทิศ
อ่า
วันที่ 28อันนี้ก็วันที่
กว่า
แม่น
สี่ที่ห้า
ถือว่าไวอยู่เลย
ไวบ่
เออถามไถ่ถึงฤดูกาลปิดใจเลย
อ่า
อ่าไวไว
ๆคือว่ามีหลายคนเนาะสงสัยว่าซั่นซะว่าเพิ่นนี่คือผู้งามแบบมีคนโอบล้มหลายก็เป็นธรรมดาเนาะการออกช่องว่าซั่นซะ
เลย แม่น
แต่ว่า
บางทีเราก็พยายามตอบแชทเพิ่นก็สิตอบช้าแหน่เพิ่นก็ถามว่าหายไปไสเด้เนาะก็บอกว่า
อืม
ก็บ่ได้หายไปไสก็อยู่ในใจเสมอว่า
หยอดคารมจักหน่อยว่านะ
เออ โดย โดย
หายใจเพิ่นเด้เนาะเพิ่นก็อุตส่าห์ว่าเออแชทมาหาเราเนาะว่า
แม่น แม่น
โดย โดย
เสร็จ คำว่าจริงใจก็แล้วแต่คนเราสิเบิ่งกันว่าซั่นซะ
บางทีบางคนเขาเกรงใจเขาก็บ่กล้าโทรหาค่ะเราบ่ว่างก็คือบ่โทรหาจังซี้นะ
อืม
อืมอืมโดย
แต่บางคนก็แบบจู่โจมแบบโทรมาแล้วโห
ตั้งหลักบ่ทันบ่ว่าใด
เฮ้อบ่รับเลย
อย่างน้อยก็สิเอาข้อความมาก่อนว่างบ่สิโทรคุยนำก็ยังไคเนาะ
โดย
แม่น อันนี้แบบว่าจู่โจมแบบว่ารับเป็นเพื่อนปึ๊บโทรปั๊บเลยหั้นนะก็โอ้
อืม
อืมอืมอืม
ย บางคนก็บอกเปิดอันทั้งทั้งส่วนตัวแน่อย่างในแบบทางเฟซทางหยังก็บอกโอ้คุยทางแชตก็พอแล้วบางทีแบบในเฟซเนาะมันก็จะแบบครอบครัวส่วนตัวแบบกันเองก็คืออันนั้นเนาะเขาก็อิสระหั้นนะแต่ค่ะทางไลน์ก็คือส่วนตัวมากกว่าจังซี้นะ
โดย โดย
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 อืมอืม
ก็มีแม่บ่แบบอ่าหนุ่มที่อยากให้ทางเอื้อยนี่ปิดใจให้เพิ่นมีเข้ามานะแบบเพิ่นบอกมา
ยังเพิ่นก็บอกว่าไม่เป็นไรก็แล้วแต่เหมือนอันที่ได้ทั้งนั่นก็เพิ่นก็บอกว่าก็คุยไปเรื่อยๆแต่ว่าอีกเดือนสองเดือนเพิ่นว่าสิลงมาหลินน้ำอยู่เพิ่นจองตัวแล้วเพิ่นว่า
อ่าเออเออ
น้อยจะกลับกรุงเทพเปล่าเพิ่นก็ถามว่ากลับกรุงเทพเปล่าเมื่อกี้นี้เพิ่นก็โทรมาบอกว่าน้อยยังไม่ว่างก็เลยว่าเราก็บอกว่าเออโอเคไม่เป็นไรไม่รบกวนแล้ว
โดย อ่า
เขาก็เหมือนผู้ใหญ่อะเนาะ
เออเออ โดย โดย
เข้าใจเนาะคำว่าบ่ว่างก็เราก็เฮ็ดหยังบ่ได้เราต้องเฮ็ดเวียกเรา
แบบคือแม่น แม่นเพิ่นก็แชตมาบอกว่าเออไม่ว่างไม่รบกวนแล้วจังซี่หั้นนะแต่บางคนก็เออมีก็บ่ว่างเนาะจังซี่นะขออ้างคำว่าจังซี่หั้นนะที่จริงบ่ตอบแชตทุกคน
โดยโดย โดย
โดย
เราว่างก็บ่มีบ่อยากตอบบ่อยากตอบเนาะว่าง
เพราะว่า แม่นเนาะบางทีบางทีเออเน็ตเบิดบ่บางทีเราเฮ็ดเวียกบ่โทรศัพท์ชาร์จบงชาร์จแบตบ่เราวางไว้บ่อนไสบางทีแบบโทรศัพท์เราบ่ได้เปิดเสียงหั้นนะ
โดย
โดย โดย
แม่น
มีแต่หนุ่มใจร้อนเนาะว่าซั่นซะ
บางทีก็เออ แม่น
หลาย
บางทีอ้ายเพิ่นก็เข้าใจบางทีบางคนเขาก็บ่เข้าใจหั้นนะ
โดยแม่นเลยเนาะ
แม่น
คันว่าใจร้อนหรือว่าสิมาโทษมาทางสาวก็บ่ได้แหล้วเนาะ
แม่นบางทีว่าโอ้มีคนดูมีคนน่ะแบบหยังก็เพิ่นว่าแบบมีคนนั่นโอเคแล้วบ่บอกก็เขาเลยบอกว่าเออยังยังก็ยังคุยไปเรื่อยๆเขาก็ยังแบบเขาก็เพิ่งเริ่มคุยเนาะก็เลยว่าจังซี่นะ
แม่น
โดย
ถ้าอย่างน้อยอ่าเปิดใจประมาณสักสักเดือนหนึ่งก็อาจจะมีแล้วเนาะนี่
ยัง แม่นอ่า
อ่าได้ดามทิศหนึ่ง
แม่น
คำว่าคนคุยมันก็ต้องมีหลายเป็นธรรมดาแหละ
โดย
แม่นคนคุยเพิ่นก็เขาว่าเอออ้ายเป็นคนลาวเด้อจังซั่นจังซี่เพิ่นว่าเอออ้ายขอเป็นแฟนได้บ่ก็ว่าอ้ายก็ค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะก็เลยว่าเออ
เพิ่นก็สิเข้าทางลัดแล้วบ่เพิ่น
เพิ่นสิเข้าทางนั้นก่อนแล้ว
สงสัยอ้ายเพิ่นคือสิฮักแท้เนาะหรือว่าจงจงใจแบบฮัก
ฮะ
โอ้ย
อะนะ
อันคนหนักแท้เขาสิเปิดดูใจกันก่อนคนหนักแท้
แม่นเขาสิแบบเขาสิเป็นแบบผู้ใหญ่อะนะเขาสิแบบคอยคุยคอยร่วมกันไปค่ะไปกันได้ก็โอเคนะแต่บางคนแบบว่าไปได้บ่ได้ก็คือ
เขาจู่โจมเลย
คือจบเลยแล้วถามว่าเฮาก็เคยผ่านร้อนผ่านหนาวเนาะก็ถามว่างามบ่มันก็บ่งามดอกก็ไปได้เรื่อยๆนะแต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งเนาะว่าคนที่สิเข้าหาเฮาแบบใดนะ
โดย โดย
แม่นเราก็ต้องเลือกแหน่จักหน่อยว่าซั่นซะ
อืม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 
แม่นก็เลือกหน่อยนิดหน่อยมีโอกาสแล้วเนาะอ่า
โดย
โดยเพราะว่าเรามาบ่ได้หมายเราเป็นคู่เนาะคู่ชีวิตว่าซั่นซะ
แม่น แม่น
โดย
ใช้ชีวิตมันก็โหอยู่นี่แก่จนเฒ่าก็โหหลายอยู่เด้
แม่
โดนอยู่ได้นี่
มัน
โดนอยู่
บางที
โดนโดนโดนนะ
ได้นี่เนาะ
คนที่เราเนาะคบกันบ่พอเดือนก็เอากันแล้วมาเบิดเพราะว่าใส่กันป้าห่างกันอีก
บางคนก็บอกว่า
นั่นแหละ
เออ น้อยพี่อยากมีเวลาคุยกับน้อยอ่ะ น้อยโอเคไหมแบบพอเวลาคุยโอ้เกือบครึ่งชั่วโมงนะแบบรับฟังแกแกบอกว่า โอ้พี่มีนู่นนี่นี่นะก็เลยบอกว่า อันนั้นมันไม่ได้สำคัญหรอกเนาะถ้าเกิดว่าเฮาเสียนี่หนนะแต่ว่าเขาเป็นรักเพิ่นก็ว่าเออถ้าไปอยู่กับอ้ายนะอ้ายจะจดทะเบียนสมรสแล้วก็อะไรไม่รู้เพิ่นโทรมาบอกหั้นนะ
โดย
ตัดสินมาเจ็ด
แล้ว
เออโดย
แม่นแบบว่าอธิบายให้ฟังโอ้เนี่ยแหละค่ะโทรคุยกันค่ะเสร็จยังสิบ่ปานใดค่ะบ่บ่เสร็จนะมันหลาย
อืม
แบบโทรตรงๆ
อืม
โดย
มันแบบว่าเฮาเฮาเฮาอยากว่างก็ว่างบ่ได้
คือเพิ่นยังเว้าอยู่เนาะสิว่างก็ได้
ใจวะ มันหลายโพดนะนะแม่น
โดย โดย
นั่นแหละ ก็เลยว่าถ้าน้อยก็เขาก็บอกว่าเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็ถามว่าเลือกให้ดีเด้อเพิ่นว่าก็ก็ดอกบ่เป็นอ้ายก็โอเค
ดอก
แต่ว่าอ้ายก็สิอยู่ข้างๆนี่แหละเพิ่นก็ว่าจังซี่นะ
โดย
ถ้าเลือกอ้ายอ้ายก็โอเคค่ะปิดใจกับอ้ายอ้ายก็โอเคแต่ถามว่าเพิ่นก็ถามว่าบางทีเห็นน้อยไปออกไปไปถ่ายอย่างเงี้ยก็น้อยพี่ก็พี่ก็น้อยใจนะอย่างเงี้ยบอกน้อยใจไม่ได้เพราะว่าพี่ยังไม่มีอะไรให้หนูเลยก็เลยบางทีเขาถามมาสินะ
อืม
อ๋อ
เออเพราะว่าเฮายังแบบสายเขียวเนาะอ่าเฮายัง
โดย
โดย
บ่ได้เป็นแบบนั่นนี่นะก็เกิดว่าโอเค
โดย โดย
เจ้าเทให้ได้ เจ้าอิหยังให้ได้เฮาก็หยุดน้ำเจ้าได้ คุยกับโอลมกับเจ้าได้ค่ะเขาลมไปแล้วเจ้าบ่โอเค เจ้าเปลี่ยนเรื่องเฮาก็มีสิทธิ์แม่นบ่สานต่อแม่นบ่คนเฮาแม่นบ่
โดย แม่น ถูกต้อง
โดย
นั่นแหละ
ก็เลยว่าต้องใช้เวลาเนาะ
อ่ะ
ใช้เวลา
มีคำถามเข้ามาเนาะ FC แล้วถามว่าอ้าผู้สาวเขาดองแพงเพิ่นว่า
ถามถามว่าอะไร อืมค่ะดองแพงก็คือกะเว่าเพื่อเลือก อ่าเว่าเพื่อที่เฮาบ่มักก็มีหั่นนะอ่าเฮาสิเจาะประเด็นบางคนก็บอกว่าดราม่าไป
โดยโดย
อ่า
ว่าเออบ่ดูตัวเองจังซี่นะอ่าเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิบอกให้มื้อนี้
โดย
เออที่จริง
เอออาชี้แจงให้เพิ่นฟังหน่อย
โดยโดย
อ่าที่จริงบ่ได้อยากบ่ได้อยากเว้า
เออ
เออ แล้วก็ทางเพิ่นก็บอกว่าเออเว้าแหน่หน่อยนึงอ่าเฮาก็เว้าคร่าวๆเนาะเผื่อเฮาบ่มักเผื่อเฮาบ่โอเคแต่คนที่เฮามักเฮาบ่ต้องอีหยังก็ได้หั้นนะเออแล้วแต่โอ้ร่วมกับเฮาเฮาไปกันได้นะบ่มีหยัง
เออ อ่า
โดยโดย
ก็ได้เฮาเฮาเก็บเสื้อผ้าไปอยู่นำก็ได้อะนะ
เออ
เออแม่นบ่
มันบ่แม่นเฮาคำเก่าคำเดียวเนาะ
ถ้าคนเรามักเนาะ
แม่นนะ
เว้าไปบ่มีการต่อรองกันเออ
อ่าบางทีเฮาก็ FC ก็ถามว่าโอ้ว่าอันบางทีน้อยก็ถามว่า อันมีคนดราม่าหลายบ่ว่าเอออ้ายเขาไปอ่านเบิ่งบ่จังซี่นะบางทีเพิ่นว่าเออก็สร้างเขาเถอะว่าเออมันก็สิมีทั้งคนดีมีทั้งคนแบบใส่ไฟหั้นแหละเออเพิ่นก็ว่าจังซี่
เออมี
โดย
มีรูป
หั้นนะ
โดยแม่น
แบบ
แต่เฮาเขาไปอ่านเฮาก็บอกโอเคนะบัดบางทีคนก็ให้ขอบใจว่าสร้างเขาเถอะอืม
แหละเนาะ
เออ
สร้างเขาเถอะเขาสิว่าจังไดก็เว้าอะไรก็แล้วแต่เขามันขึ้นอยู่กับตัวเฮาแล้วก็ว่าจังซี่โอเค
โดย
เฮาก็สบายใจบางทีอะที่บ่อยากให้ถ่ายเลยนะแต่แบบหลังจากมื้อนั้นเฮาไปอ่านอื้อเนาะเออ
เป็นจังซี่บ่
แม่นก็คือว่าเอ้าเฮาก็ว่าถามว่าอยากมีบ่คู่ชีวิตก็อยากมีแต่ค่ะมีดี บ่มีหยังพร้อมเฮาไปอยู่นำก็ได้หั้นนะแบบเออเก็บเสื้อผ้าไปอยู่นำเลยก็ได้นะเพราะว่า
โดย
เพื่อนซานบ้านสองเขาก็บ่ได้แม่นสิขนาดนั้นหั้นนะเฮาก็อยากจะเปิดว่าเผื่อเขาโอเค
โดย
คนใดที่แบบมักเฮาอีหลีเออเขาเขาทุ่มให้เฮาได้ก็มีแม่นบ่แล้วคนเฮามันก็
โดย
มีหลายมุมเนาะแม่นบ่
แม่น
บางทีสิคิดแค่มุมเดียวหั้นนะมันก็เออก็คือแบบเจาะจงโพดก็คือว่าเกิน
โดย
แม่น
ไปโพดแต่นึกว่าเจ้าอยากฮู้ค่าดอง เออเออก็ตอบให้เลยเด้เออ
เออ
แม่นบ่ล่ะอ่า
เออ
โดยโดย
เออคนบางคนก็บอกว่า เออเอาอยู่กรุงเทพก็ได้อยู่กรุงเทพนั่นแค่บ่ถึงแสนไปยังก็พี่คอมเมนต์คอมหนึ่งอะจ่ายแค่พันหาก็ไปได้แล้วเอออันก็แล้วแต่อะนะ แม่นเหรอ
เออ
เออ
โดย
มันบ่แม่นยังได้คู่นะใจแค่ปัญหานะคือ
แม่นบางทีเฮาก็อยากสมัครหาก็เพราะว่า ที่เปิดใจเฮาก็มีสิทธิ์เลือกแม่นบ่อ่าเฮา
โดย
โดย
ก็บ่แม่นว่าเฮาสิแบบเจาะจงเออถามว่าสิมีไผก็ได้อะโอ๊ยคันท่านน่ะบ่ต้อง
บ่ต้องเปิด
บ่ต้องเปิดดอกบ่อึดอ่าบ่
แถวบ้านก็มี
อืมอืมโดยโดย
อึดแถวใดก็มีอ่า ก็ได้สิเอาไปสั้นหั้นนะ
อ่า
แต่อยากให้คิดว่าในแง่ดีในแง่บ่ดีเนาะอ่า
อ่า
แม่น
ก็
โดย
พยายามแบบทบทวนนิดนึงหั้นนะก่อนสิเว้าคอมเมนต์อิหยังออกไปหั้นนะ
อืมอืมอืมโดย
อ่าบางทีบางทีเฮาสิบ่อยากถามบางทีเฮาแบบที่เจ้าก็แบบเจาะจงเฮาเฮาก็เฮาก็ตอบแม่นบ่
อ่าจะเป็น
พอตอบไปแล้วอาจจะเจ้าสิรับบ่ได้ก็แม่นอีหลีอ่า
อ่า
แต่ค่ะคุยกันแล้วรีรอก็ถ้ามันเป็นจริงก็
โดย
ไกล่เกลี่ยกันได้
บ่มีหยังก็ได้ เออแล้วแต่ว่าหักลูกเออหักน้องหักนุ่งเขาแห้งบ่หักแบบจริงใจบ่อยากเฮ็ดอยากสร้างบ่แม่นบ่
ไกล่เกลี่ยกันเป็นเรื่องธรรมดา
โดย
อยากจะเป็น
โดย
อืม
ผัวเดียวเมียเดียวบ่แบบสิมันก็มีแม่นบ่ล่ะอ่า
โดย
แต่บางคนบัดบ่อยากคิดแบบสั้นหั้นนะแต่เขาเว้าครั้งนี้แล้วมันลึก
โดย
มันต่ำเด้มันต่ำเด้เออ
เออมันตามแล้วมัน
โดยโดย
อ่าบางทีบางคนบ่ฮู้อ่ะเว้าเว้าเว้าโพดหั้นนะอ่า
โดยโดย
นั่นแหละ
ถ้าบางทีฮอดมื้อฮอดหยังมาแล้วนี่บางถ้าเรารักแท้เนาะเพิ่นรักเราเรารักเพิ่น
อืม บ่มีหยังก็ได้เอออ่าก็หากันเองก็ได้ก็หา
ค่าดองนี่ก็บ่จำเป็นก็ได้เนาะ
โดย
กันเองก็เออว่ะแต่ถามว่าเอ้ยน้องก็อยากให้คนเจอคนดีๆบ่ก็เอ้ยน้องก็อยากให้เจอคนดีๆเพราะว่าเฮาก็เป็นน้องหลานเนาะเพราะว่าเอ้ยน้องก็บ่มีไผแล้ว
โดย
เพราะว่าทุกคนเขาก็มีครอบครัวกันเบิดแล้วหั้นนะเหลือแต่เฮาผู้เดียวเออ
โดย โดย
แม่ก็แบบคือฝากไว้น้ำเอื้อยหั้นนะแบบว่าฝากชีวิตอยู่น้ำเอื้อยว่าเออเบิ่งน้องแหน่เด้อจังซั่นจังซี่หั้นนะว่าน้อง
อืม
โดย
ยังบ่มีแบบเป็นตัวเป็นตนแบบคนที่เขามาแบบเขาสิหักแพงบ่เออบางทีฮัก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 แต่กินบ่ได้อ่า
เนาะ
ฮักแต่เวียกงานบ่เฮ็ดมัวแต่เมาคุมื้อหั้นน่ะ
อืม
อ่าสิเอาบ่
แม่น
โดย
เออ
เจ้าก็บ่เอาแม่นบ่อ่า
อ่า
อ่าถ้าถามว่าไผยังมีหลายผัวบ่มีไผอยากมีหลายผัวดอกเขาผัวเดียวดีเดียวนะฮักประคับประคองได้
โดย โดยแม่นเนาะ
มันก็อยากมีแค่คนเดียว แม่นบ่ล่ะอ่า
โดยอื
เนาะนี่
นั่นแหละ
ม
แต่ถ้าสมมุติว่าอยู่ๆก็เอาเงินมาแต่งเราโลดนี่ก็
เอาเฮาบ่ได้คุยเฮาบ่นั่นนำกับเฮาบ่มักเฮาก็สิอยู่บ่
บ่ได้คือกันเนาะ
เออบ่ได้เนาะ
ถึงอัน
โดยโดย
ถึงเป็นแสนสองสามแสนก็เฮาบ่มักก็ช่างแล้วเฮาก็ไปคือเก่าแล้วเนาะอ่าถึงมื้อนั้น
เออ
อ่า
แม่นบ่แม่นบ่อ่า
โดยโดย
บ่แม่นว่าสิมีเงินแล้วสิมาเอาเราได้เนาะ
แม่นบางทีก็เออบ่ดูตัวเองเออก็ก็ยอมรับว่าก็เบิ่งตัวเองอยู่แม่นบ่ก็สิว่าก็เบิ่งตัวเองอยู่หน่อยนึง
โดย
แต่คนที่คอมเมนต์น่ะก็เบิ่งแหน่เด้อนิดนึงหั้นนะเออ
โดย
ว่าบางทีเขาก็อาจสิบ่บ่เต็มใจเอาเจ้าก็ได้แม่นบ่เนาะคนเฮา
โดย
โดย
นะ
โดย โดย
เออบางทีก็เว้าแรงไปบางทีก็แม่นบางทีก็หลายอย่าง
โดย
คันบ่เว้าจั่งซี้เพิ่นก็สิบ่รู้ซั้นเนาะ
อ้าวเฮาก็แบบเออบ่ได้ว่ามื้อนี้ได้ที่พอดี เออ
เออ เป็นการชี้แจงออกเนาะอ่าเดี๋ยว
มันมันแดดเด้มันแดดมันร้อนเลย
มันแดดมันร้อน
อ้าว
โดยโดย
มื้อนั้นยังมื้อนั้นยังของใจอยู่ได้เพราะว่าเพิ่นว่าเปิดเอ่อถามค่าดงค่าดอง แต่ที่จริงอะแล้วมันก็ต้องคุยกันหลังไมค์ว่าคนที่คุยกับเฮาน่ะเป็นแบบใดเสียนะ
โดย โดย
บางทีอ่า คนที่คนที่เขาส่งคนที่แบบอิหยังก็ คนที่เขาบ่ได้ฮักเฮาแต่ว่าเขาแบบเบิ่งเฮาแล้วโอเค ติดตามเฮาที่เขาก็ความหวังดีของเขาก็มีตั้งหลายอย่างแม่นบ่อ่า
โดยโดยอ่า
เขาบ่ได้หวังได้ว่า อยากเป็นเมียอยากเป็น เอาเป็นเมียเป็นผัวก็มีเยอะแยะหั้นนะ
โดย โดย
แม่นนั่นแหละ
เอาสี่แจง
อืม
อะไร
ได้ยินกันเบิดเนาะไว้เนาะ
ชี้แจงแล้วได้ยินไปแล้วบ่
คือ
ต้อง
โดย
ทางอ่า
เฮาก็ดี
โดย
ทางน้อยก็บอกตรงๆเลย
เออ
อืมบอกตรงๆ
พี่น้องเอ้ย
อ่าชัวร์ๆ
โดย
อ่ารับได้ก็รับ
เออ
โดย
รับบ่ได้ก็บ่ให้ว่ากัน
อ่า คนเฮา
คือ
โดย
หาบ่ได้
บอกตรงๆ
โดย
ก็เป็นหมู่เป็นคู่กันทักทายมาอ่าอันนั้นอันนี้ก็โอเคก็ยินดีตอบ
เลย โดย หวังว่า FC ก็คือสิให้ของใจแล้วเนาะ
อืม
อืมอ่ะก็มีแต่ที่นี่แหละทีมงานเฮาก็มาในมื้อนี้ก็ได้บ่มีหยังหลายเนาะ
โดย
ก็หามาให้ทางเอื้อยเพิ่นนี่ชี้แจงเรื่องค่าดองนี่แหละเพิ่นว่า
โดยโดย โดย
อ่าก็เป็นแค่คำเว้าเด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ย
เออ
โอเคครับว่า
อ่าความเป็นจริงเนี่ยมันอยู่แน่คนสองคนคุยกันอ่าเงินทองบ่สำคัญดอกคือไอ้น้องเพิ่นว่า
โดย
แม่
มาหั่นแหละ
โดยโดย
อ่าก็มีแต่ว่ามื้อนี้ทีมงานนั่นก็
สิได้ขอตัว
สิขอตัวกลับก่อนว่าซั่นซะอ่
จบคลิปเนาะ
โดย
า
หลายนะ
เออ
อ่ะโอเคเนาะทีม
คือสิชัดเจน
โดย
งานเฮา
เนาะ
โอเค
ก็
โอเค
โอเค
โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะทางเฮา
โดยสมัย
อ่า
ก็สิได้ขอตัวเจอไว้ก็ไว้พบกันคลิปหน้าถ้าว่าเพิ่นยังบ่ทันลงไทย
เลย เลย อ่า
โดยแม่นแหละ
ถ้าก่อนวันวันที่เก้ายังว่างอยู่ แต่ว่าได้ไปเรียกเนาะ
โดย
โดยโดย
โดย
เอา
สำบายด
สำบายด
สบาย
ี
ี
ดี